สวัสดีครับน้องๆวันนี้ พี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบ GED คณิตศาสตร์ โอเคเรามาเริ่มกันที่ข้อแรก เขาให้สมการ 3x กำลัง2ลบ 5x ลบ12เท่ากับ0เขาให้หาค่า x ข้อนี้ เราสามารถทำได้2วิธีก็คือการแยกเป็น2วงเล็บจับเท่ากับ0หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ สมการ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a เพื่อหาค่า x ทีนี้เราจะใช้วิธีนี้เพราะว่ามันง่ายกว่า เพราะเราสามารถกดเครื่องคิดเลขได้ แต่ที่เราต้องรู้ก่อนก็คือเราต้องรู้ค่า a b c ก่อน จาก รูปทั่วไปของสมการก็คือ a x square บวกด้วย b x บวก c เท่ากับ0เห็นได้ว่าตัว a คือตัวเลขที่อยู่หน้า x กำลังสอง b คือตัวเลขที่อยู่หน้า x ตัว c ก็คือเทอมที่บวกอยู่และไม่มีเทอม x อยู่ ดังนั้นจากโจทย์ a คือ 3 a เท่ากับ 3 b เท่ากับลบ5 c เท่ากับลบ12เราก็เอาตัวเลข a b c ไปแทนใน สูตรนี้ ก็จะได้ x เท่ากับ ลบ b ของเราคือลบ5ตรงนี้ มันเป็นบวกลบแสดงว่าเราต้องคิด2ค่าคิดบวกค่าหนึ่งแล้วก็คิดลบค่าหนึ่ง เป็นบวกก่อน1ค่า square root b กำลังสอง ลบ4 a c ส่วน 2a แล้วก็อีกค่าก็คือ ลบ b ลบ square root ลบ b กำลังสอง ลบ4 a c ส่วน 2a เราก็กดเครื่องคิดเลข ก็จะได้อันแรกก่อน ลบ บวก square root 2ลบ4 a 4ส่วน 2a ตัวแรก มีค่าเท่ากับ 3 ตัวที่ 2 เราก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก จากบวกเป็นลบ ตรงนี้ เป็นลบ มีค่าเท่ากับลบ4ส่วน3ค่าของ x เป็น 3 กับลบ4ส่วน3ก็ตรงกับข้อ a 3 กับลบ4ส่วน3ต่อไป ก็ให้เป็นอสมการมา 3x บวก12มากกว่า 2x บวก1แล้วก็หาค่า x ข้อนี้ มันแก้เหมือนสมการเลย 3x บวก12มากกว่า 2x บวก1เราก็ย้าย x ไปอยู่กับ x ย้ายตัวเลขไปอยู่กับตัวเลข ก็จะได้ 3x อันนี้จาก บวก2ก็กลายเป็นลบ 2x มากกว่า 1 ฝั่งนี้ จากบวก12ย้ายข้ามมาก็กลายเป็นลบ12 3ลบ2ก็ได้1ก็เหลือ x มากกว่า1ลบ12ก็เหลือลบ11ก็แสดงว่า x มากกว่าลบ11ก็ตรงกับข้อ b ข้อต่อไป เขาบอกว่าถ้า y เท่ากับ square root x ลบ2 y เป็นจำนวนจริง ค่าของ x จะเป็นอะไร เราดูตรงนี้ก่อนเขาบอกว่า y เท่ากับ square root x ลบ2แต่ y คือจำนวนจริงจำนวนจริง แสดงว่า square root ตัวนี้ต้องไม่ติดลบ square root ตรงนี้ ต้อง มากกว่าเท่ากับ0เพราะว่าถ้าเป็น square root -1มันจะไม่ใช่จำนวนจริง ดังนั้นถ้าน้อยกว่า0 square root น้อยกว่า0จะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นค่าตรงนี้ x ลบ2ต้องมากกว่าเท่ากับ0ถูกไหม เพราะว่าถ้าน้อยกว่า0มันจะติดลบดังนั้นค่าในวงเล็บตรงนี้ต้องมากกว่าเท่ากับ0ที่เป็น0ได้เพราะว่า square root 0เท่ากับ0ก็ยังเป็นจำนวนจริงอยู่ ดังนั้นตรงนี้ ก็ได้เป็น x ลบ2มากกว่าเท่ากับ0ก็ย้ายลบ2ไปฝั่งนู้นก็เป็น2 x มากกว่าเท่ากับ2ก็ตรงกับข้อ D ข้อต่อไป x กำลังลบ3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้า x เท่ากับลบ2เรามาดูตรงนี้ก่อน x กำลังลบ3มันคือ1ส่วน x กำลัง3ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วเราก็เอา x เท่ากับลบ2เข้ามาแทนค่าในนี้ ก็จะได้เป็น1ส่วน ลบ2ทั้งหมดกำลัง3ก็จะเท่ากับ1ส่วน ลบ2กำลัง3ก็คือลบ8ดังนั้น x กำลังลบ3จะเท่ากับลบ1ส่วน8ก็ตรงกับข้อ4